ไม่มีความสุขใดเสมอด้วยความสงบ ที่หาได้ด้วยตัวเรานี้เอง ตราบใดที่มนุษย์ยังวิ่งวุ่นแสวงหาความสุขจากที่อื่น เขาจะไม่พบความสุขที่แท้จริงเลย เมื่อเธอปล่อยวางมองดูโลกเป็นของว่างเปล่าเสียแล้ว จิตก็ว่างปลอดโปร่งแจ่มใสเบิกบานอยู่ดังนี้ นี่เป็นคำสอนค่ะของพระพุทธองค์พุทธศาสดาของศาสนาพุทธ ในกัปนี้องค์ที่สี่พระโคดมนั่นเองค่ะ ว้าวมากๆ และเป็นปัจจุบันเสมอ สำหรับหลักคำสอนของพระพุทธองค์ วันนี้นะคะ พึ่งพาที่เรา บูรณาการที่จิตใจตนเอง เราเป็นผู้เลือก ผู้สร้าง ผู้ได้รับ ผู้ขยายต่อความดีงามค่ะทุกท่าน อย่าให้อะไรมาบดบัง ความดีงาม ความสว่างไสวและความรักของตัวเรา หากเรามีความไว้วางใจเชื่อมั่นในความดีงามและตนเองมากแค่ไหน สิ่งนั้นยิ่งทรงพลัง และท่านจะได้รับหลักฐาน เข้ามาประจักษ์แก่สายตาของท่านทั้งตาในและตาเนื้อ ในเร็ววันมากขึ้น